สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะพามาดูสนามเด็กเล่นจิ๋วแล้วกันนะ ไม่รู้ชื่อเรียกแบบไหน เดี๋ยวเรามาดูกัน กดเปิดแผนที่ก่อน ก็จะอยู่ชิงเหอนะ แล้วก็ตรง Crimson Cliff นี่เอง Gatling Ground เนี่ย มาเรียกว่า Mini Paradise นะ เออ มาเป็น multiplayer ด้วยนะครับ โซโล่ไม่เจอนะ จะอยู่ใน multiplayer อ่ะ พอเรามาถึงตรงนี้ใช่ไหม เราจะเห็นไอ้รูนี้ไหม ข้างๆเด็กเนี่ย สิ่งที่เราต้องทำนะ เราต้องย่อตัวนะ
Spring never ends.
อ่า มีฟ้าผ่าด้วย กด enter ฮะเข้ามา มันเป็นโซนแบบนี้นะ เดี๋ยวให้ดู มันก็จะเป็นไปเหมือนอีกฉากหนึ่งนะ มันก็เป็นสำหรับเขาเรียกสนามเหมือนสนามเด็กเล่นนะ สำหรับคนตัวเล็กอ่ะ เออ เนี่ย มีไม้กระดกให้เล่นเหมือนใน trailer ที่เราดูนะ กระดกดิ <laughs> มันก็หาอะไรให้เล่นได้นะ กระดกบ้างดิ ต้องไปช่วยกันกระดกดีคนอื่นด้วย ขออีกทีดิ กระโดดน้อย โดดขึ้นยากเว้ย อ่ะโดด ถ้าเกิดผมกด Q อ่ะ ไม่ได้ ไม่ให้ใช้แค่ปุ่ม Q นะ แค่กระโดดยัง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 อ่ะ มันก็จะนี้นะ กล่องไอ้กรองนะ เป็นเหมือนกรองให้กระโดด อันนี้เป็นทางออกไง รูปกระดิ่ง ก็มีชิงช้า นี่ก็เป็นอะไรนี่นะ ให้เก็บลูกไฟสีฟ้า ฮ่าฮ่า มีชิงช้าให้ สวิงได้แค่ไหน ที่อยากลองเล่นมันมีอันนี้นะ ที่ผมอยากลองเล่นมันมีเนี่ย บาลิสต้าเนี่ย เออ แต่มันต้องมีคนไปจำลองให้เรายิงก่อนนะ มันต้อง <laughs> คือจะบอกไง มันต้องมีคนยอมเข้าไปเป็น เนี่ย เป็น ballistic mode เนี่ย ไปเป็นกระสุนให้ยิงเนี่ย โดยนี่มันรอยิงผมอยู่มั้งอ่ะ ยิงมะ เออ มีคนใช้แล้วนี่ไง เอา ยิงไม่โดน ผัดกันดิ ขอยิงบ้าง <laughs> มันต้องมาเล่นกับเพื่อนนะ ขอยิงบ้าง ผัดกันดิ ต้องเป็นยูสนะ เป็นผู้ใช้ มีไหม เร็วเร็วเร็วมานอน มานอน เอ้ย ไปยิงแล้วนะ เป็นไง ไม่ได้เว้ย ทำไมยิงมิสวะ ต้องไปยิงให้ชิ่งเข้า เข้าอกตรงนี้แน่เลย มี ballistic สองที่นะ ตรงนี้ก็มี นี่ ก็เขาเรียกว่าบรรจุใช้กระสุนเป็นคนนั่นเองนะ มาดิ ไม่มีใครเล่นด้วยอะมันต้องเชิญชวนเพื่อนๆมาเล่นกันละมั้ง ก็ไปลองดูนะ ไปเอาเขาละ ไปเอาปาร์ตี้คุณมาย่อส่วนมาเล่นดูนะ มันก็อุตส่าห์ทำมานะ เฮ้ย ทำอะไรกันเนี่ย ก็มีประมาณนี้นะ สถานที่แห่งเนี้ย ผมว่าดูมันมีเท่านี้ มีอย่างอื่นให้เล่นอีกปะ ไม่มีนะ โดดไปโดดมา ไอ้ อะไรวะโดนน้ำตกแล้วตาย เนี่ยน้ำมันแรงนะ ตัวเราแม่งตายเลย ติงต้องว่ะ <laughs> โอเค ก็เป็นอันจบนะสำหรับ ไอสนามเด็กเล่นจิ๋วนะครับ ไปลองเปิดเขาละไปลองไปเล่นกันดูนะ สำหรับใครที่ดูแล้วรู้สึกว่าเนื้อหามีประโยชน์ อยากช่วยสนับสนุนช่องแบบง่ายๆ แค่กดเข้า Shopee ผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ สามารถซื้ออะไรก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นของในลิงก์ จะเป็นของที่ใช้ประจำอยู่ก็ได้ ราคาเท่าเดิม และยังสามารถช่วย support ช่องได้อีกด้วย ก็ต้องขอขอบคุณล่วงหน้า และไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ